สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับเกม แล้วก็บอลซัด Dokkan Battle กันนะครับผมก็หลังจากคราวที่เราไปนะครับเราเปิดหาเวจิต้าไปใช่ไหมก็เกลือยับนะครับแล้วก็หลังไมค์ไปเนี่ยผมไปเปิดหาเวจิต้าเพิ่มอีก2 multi นะครับผมก็เกลือยับอีกเช่นเคยก็แบบแม่งตู้เวจิต้าอยากได้มากนะครับผมแล้วผมทำทีมเขาไว้ด้วยนะแบบบอกเลยว่าทีมแม่งดีมากอะคือทำทีมเวจิต้าไปเล่นๆนะไม่แต่ใครจะไปคิดว่า link skill มึงจะแบบครบเครื่องมากเลยนะครับผมเดี๋ยว อยู่ไหนเอ่ย นี่ทีมนี้เว้ยดูลิงก์คือแบบโแบบทีมอะไรวะเนี่ยแม่งลิงก์ทุกลิงก์แบบทุกตัวแม่งลิงก์ด้วยกันได้หมดเลยนะครับผมแล้วแม่งลิงก์คือ6ลิงก์ถึง5 link up อ่ะแบบเกือบมัน full อ่ะมัน full option มากเลยนะครับผม link skill เวจิต้าทีมนี้เนี่ยคือแบบถ้าได้เวจิต้าตัวนั้นมาเพิ่มนะเว้ยคือผมกะว่าจะเอาเวจิต้า EZA ตัวนี้ออกเว้ยท่านผู้ชมแล้วก็ใส่เวจิต้าตัวไอเฉลิมฉลองเข้าไปแทนนะครับผมก็ทีมนี้จะโคตรโคตรครบอ่ะแบบมันครบเครื่องไปเลยนะครับผมก็ แม่งก็ไม่ได้ไงถ้าได้มาบอกเลยว่าทีมนี้แม่งจะครบเครื่องกว่านี้เยอะเลยนะครับผมก็มาในวันนี้อัปเดตยักษ์ครั้งใหญ่นะครับผมกับโดคังนะครับนั่นก็คือตู้ดูโอโดคังเฟสนั่นเองนะครับผมนั่นคือตู้ของฮิรุกันและก็โกคูซูเปอร์ไซย่า3นั่นเองนะครับผมมาแล้วตู้นี้ควรเปิดเก็บหาไว้ทั้งคู่เลยนะครับผมทั้งโก3ทั้งฮิรุกันนะครับเพราะว่าเก่งทั้งคู่เลยยังไงมันก็ต้องมีติด ID ไว้นะครับผมก็ แน่นอนนะครับว่าดูแค่ดูทั้งสิเริ่ม turn มาแม่งคือแบบ ไม่ใช่ว่าสิใช้ super attack เว้ยคีบเอ้ยหรือเริ่ม turn ดีกว่าเริ่ม turn คือคีบวก3 attack defense บวก200%คือแบบ holy shit attack defense บวก200%คีบวก3ตอนเริ่ม turn มีโอกาสติด critical แบบ medium chance แล้วก็มีโอกาส high chance ที่จะหลบท่าการโจมตีของศัตรูอีกต่างหากนะครับผมแล้วก็ถ้ามี additional ก็จะเพิ่ม attack defense อีก 150%ถ้าใช้ super attack ที่เป็น additional ก็จะบวกอีก 159%แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็น critical hit แล้วก็มีโอกาสหลบอีกต่างหากนะครับผมแบบโอ้โหแม่งคือเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะเว้ยที่ตีแรง defense หนาจะจัดเลยนะครับผมแบบแม่ง <laughs> ของดีอะแล้วแบบยังมีอันนี้นะเว้ยเป็น standby skill นะครับผม standby ก็จะแบบจะทำให้โกคูตัวนี้เนี่ย ไม่สามารถโจมตีได้นะครับผม defense กับ attack เพิ่มขึ้น 333%นะครับแล้วก็ ถ้าจะโจมตี additional ก็เพิ่มอีก 159%เนาะก็มีโอกาสหลบที่เป็น great chance นะครับผมแล้วก็ มีโอกาสที่จะหลบเพิ่มอีกนะครับผมถ้าเลือดต่ำกว่า 59%เนาะแล้วก็จะทำให้ศัตรูเนี่ย ไม่สามารถใช้ super attack ใน turn นั้นได้นะครับผมแล้วก็คีบวก3 defense บวกอีก 59%บวก attack อีก 333%ถ้าเกิดว่าการโจมตีนั้นสามารถฆ่าศัตรูได้นะครับผมก็แบบโอ้โหอะไรก็ไม่รู้เนี่ยคือแบบ skill มึงเวอร์วังอลังการมากนะผมกับโกคู3ตัวนี้เนาะก็แม่งของดีอีกแล้วข้างตู้ก็จะมีโกฮังของมูวี่มีพิกโกโลโวเทอร์เนนนะครับผมมีเซลนะครับมีปาง JT โก3ละตัวก่อนนะครับผมไพคูฮังนะครับแม่งของดีตู้นี้แม่งดีทุกตัวเลยนะครับผมมาตู้ฮิรุกันบ้างดีกว่านะครับผมว่าตู้ฮิรุกันมีตัวของอะไรบ้างเนาะ แต่ก็ดู skill ฮิรุกันก่อนแล้วกันนะครับผมว่าทำอะไรได้บ้างเนาะ เริ่มทำมามีแอนิเมชันนะครับผมก็ คีบวก3ไม่ defense บวก100เปอร์ มีโอกาสที่จะตีติดคีตั้งแต่ 5 turn แรกเมื่อเข้า turn นะครับผมก็5 ราวแรกอ่ะมีโอกาสตีติดคีสูงมาก แล้วก็จะบวกอีก 200%ถ้าเกิดว่าได้รับ additional super attack อ่าฮะ มีโอกาสหลบ gauge chance นะครับผม โอ้โห ดูโหดร้ายเหมือนกันนะดูเดือดเหมือนกันนะตัวเนี้ย ถ้าเป็นร่าง perfect form อะร่าง คีบวก3โอ้โห holy ฮิรุเกนก็ไม่ได้แย่นะเนี่ย ทั้งตีแรง มี defense หนา มีโอกาสหลบอีกต่างหากนะครับผม มีโอกาสตีติดขี้อีกต่างหาก oh my god ดูดีว่ะ ผมไม่แพ้กันเลย ทั้งคู่มีพิกโกโล LR เขียวมูวี่นะครับโกวอเตอร์เมนต์โกคูเอ็กเชนเวจิต้านะครับผมโกคูเอ็กเชนโกฮังนะครับ มีบูคิด มีจานเนมบ้า โอ้โห สองตู้นี้นะ value แม่งสูงเท่ากันเลยเว้ย คือมันน่าเปิดหาทั้งคู่เลยนะครับผมแบบมันไม่ด้อยไปกับกันเลยนะเว้ย แม่งของมันดูดีทั้งคู่เลยอ่ะ วันนี้ผมเปิดใครดีวะเนี่ยแบบ ฮิรุเกนก็อยากได้ โกคู3ก็อยากได้ แต่รู้อะไรไหมท่านผู้ชม เป้าหมายในวันนี้เว้ยผมกะว่าจะเปิดโกคู3นะครับผมเพราะว่าอะไร เพราะว่าโกคู3ช่วงนี้มันมาแรงมากเลยเว้ย แล้วก็อย่างล่าสุดนะครับผมนั่นคือการSuper Extreme Z Awaken ใช่ แบบการ Extreme Z อัปเกรดไปอีกทีหนึ่งก็นี่เลยโกคู3ตัวนี้ บอกเลยว่าแม่งเก่งขึ้นล้านเท่าอ่ะท่านผู้ชม แบบจากตัวอ่อนแบบอ่อนดอย EZA มาแม่งก็กากอยู่มันยังข้าม Super Extreme EZA X Super X Extreme Z Awaken มาปุ๊บ มึงเก่งขึ้นล้านเท่า ท่านผู้ชมเคยเห็นไหมโกคู3ตัวเนี่ย แม่งต่อยหมัด 20 ล้าน 3 ทีติดอ่ะ คิดดู ต่อยหมัด Dragon Fist 20 ล้าน 3 ทีติด เย็ดเข้และแม่งโคตรแรงนะเว้ย แบบโอ้โหแม่งตัวนี้แม่งของโคตรดี แล้วไม่ใช่อะไรเว้ย หลังจากนี้อีกไม่นานนะครับผมโกคู3 LR สีเขียวก็จะได้รับการ EZA อีกเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ EZA แล้วบอกเลยว่าจะเก่งกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับผมก็ Dragon Fist ช่วงนี้มันต้อง Dragon Fist เท่านั้นนะครับผมท่านผู้ชมแบบหมัดมังกรมันต้องมาเว้ยแล้วแบบก็เลยจะมาเปิดนั่นแหละโกคู3วันนี้นะครับผมส่วนวันหน้าก็จะเป็นตู้ฮิรุแกนนะครับก็นะ หวังว่าวันนี้เราจะได้โกคู3มานะครับผม กะว่าจะเปิดกันกี่ rotation ดี เป้าหมายผมกำลังคิดว่าจะเปิด2 rotation ดีไหมนะครับผมถ้าสถานการณ์มันให้ผมเปิดนะ หรืออาจจะเป็น rotation เดียว แล้วแต่ดูสถานการณ์ก่อนแล้วกันนะครับผมว่าผมจะเปิดได้โกคู3ใน rotation แรกเลยหรือเปล่านะครับผมถ้าเปิดได้เลยก็เราจะเปิดกันแค่ rotation เดียวนะครับผมแต่ถ้ายังไม่ได้ก็อาจจะมี rotation ที่ 2 ตามมาก็ได้นะครับผมเอาประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเคมางั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมท่านผู้ชม multi แรกกันเลยดีกว่านะครับ let's go โกคู3 Dragon Fist มึงต้องมาแล้วเพื่อนแบบมันต้องมาช่วงนี้แม่งหมัดมังกรนะมึง โอ้โห17กับโกเทนครับ โอ้โห แห้วแล้วแห้ว โอ้เซยหนึ่งด้วยกูกินแห้วแล้วเนี่ย โอ้โหไม่มีอะไรเลยข้ามนะครับโอ้ โอ้โหโกสาม โกสามใช่ถูกต้องแต่มึงเป็นโกสามคิด โกสามเด็กที่เป็นซุปเปอร์ไซย่าสาม โอ้สามัสุโอ้โหแต่ละตัว ไม่ แต่ละตัวที่กูได้มาคือแบบไม่กูไม่โอเลยสักนิดอะรู้ป่ะ อันนี้ลุงมาอย่างเนี่ย โอ้โห ลุงไปแล้วด้วยนะคอปปี้ตัวที่สี่ โอ้ยน้ำตากูจะไหลอะไรวะเนี่ยกูเกลือขนาดนั้นเหรอ โมติที่สองขอร้องอยากเกลือนะเว้ยฮิรุกันกูจะเป็นอย่างนี้เหมือน ถ้าตู้ฮิรุกันเป็นอย่างนี้อีกนี่ก็คือกูเซ็งนะเว้ยอย่าเป็นเลยแล้วกันนะครับผมคลิปหน้าฮิรุกันอย่าเป็นอย่างนี้นะขอดีกว่านี้เว้ยโกสามผมเชื่อว่าคุณทำได้เว้ย นั่นแหละโกเทนทั้ง ดีมาลุ้นกันนะครับผม ไม่มีเซนโอ แต่คำพูดได้นะ โอเคลุ้นกันนะครับผม โกไซยะหนึ่งไซยะสอง ไซยะสองกระจกแตกเหรอ โกเทนทั้งกระจกแตกไซยะสองไม่มีกระจกแตก แต่ด้านหน้าตู้นะหน้าตู้การันตีหน้านี้ และใครล่ะครับเนี่ย โอ้ย มึงโอ้ยกูเซ็ง โกสามจริงใช่โกสามแต่ไม่ใช่โกสามตัวนี้ดิผมต้องการโกสามตัวใหม่อ่ะโอ้โห แม่ง เฮ้ย fake เอา fake เอา โอ้ โอ้ย อะไรวะ ฮะ มึง fake เอาทันที มึง fake เอาทันทีมึงให้ตัวละครอย่างนี้กูมาโอ้ยกูเซ็ง เฮ้ย ไผ่คูหางมาทำไมวะเนี่ย โอ้โห โอ้ เอ้ยตัวอะไรวะทำไมกูไม่คุ้นโอ้โหแล้วโอ้มาเต็มมันมาเยอะจังอะเฮ้ย ไม่เงยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ยโกสามไม่ก็ตัวเก่าไพคุฮางไม่ก็มาอีกแล้วก็เดมอนคิงพิโกโลตัวนี้ตัวมีแล้วเนาะแล้วก็เบอร์กาโมโอ้โหแต่ละตัว คุณเหลือจะเชื่ออะไรวะโอ้โหแม่งหมดคำจะพูด เฮ้ยเอาโมติต่อไปนะครับผมแม่งเอ้ยถ้าได้โกสามมาตั้งแต่แรกก็จบแล้วบอกว่าแบบจบเลยได้ไหมอะ โกเทนโกฮางหยำฉาไม่รู้นะว่า combination ไหมแต่ไม่น่าใช่นะครับ เทคลุงว่ะแม่งแต่มันไม่มี combination อะดิ แต่เทคลุงนะ เทคลุงมันเทคลุงเหรอ เสียสองเสียสองอีกแล้วเสียสองอีกแล้วเหรอ แต่เทคลุงนะ แต่เทคมันลุงอะ โก3ขอร้องจริงๆ ได้ไหม โก3แบบมังกรมึงอะดราก้อนฟิตอะโอ้โหมึงไม่ออกเลยเหรอ เฮ้ย โอ้โหแล้วทั้ง GT ลุกมาแล้วด้วย โอ้โหแต่ละตัวดูมันทำแม่เคยกูขอตัวละครที่ยังไม่ลุกไหมถ้ามึงจะออกมาแม่งขอโก3อ่ะโก3มันอยากได้อ่ะปังก็ได้อย่างน้อยขั้นต่ำอ่ะขั้นต่ำในคลิปนี้ขอปังได้ไหมโอ้ยแม่งถ้าจะไม่ได้โก3กูขอปังอ่ะได้เปล่า ไม่มี combination อะไรเลยอ่ะเฮ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ยมันจะดีมันก็ไม่ดีอ่ะใช่เอ้ผมอธิบายแล้วมันจะดีมันก็ไม่ดีอ่ะ เฮ้อ โก3กูอยู่ไหนวะเนี่ยแม่งเงยตู้ดูโอโดคังเฟสแท้ๆทำไมกูเกลือวะ กูไม่เข้าใจ โอ้โห โอ้ย โอ้โห โอ้โหฮัตชังนะครับ กูเซ็งเลย กูเจออย่างนี้กูเครียดเลย อ้าวในเมื่อสถานการณ์มันทำให้ผมเกลือก็ไปกันต่อที่ rotation ที่2กันเลยดีกว่านะครับผมท่านผู้ชมแม่งกูว่าแล้วว่าต้องมี rotation ที่2ในคลิปนี้แม่งถ้าไม่มีแม่งคือไม่ใช่ไงแต่แบบ ถ้ามันออกให้กูตั้งแต่แรกกูก็จบแล้วปะวะทำไมโก3มันต้องเล่นตัวด้วยวะเนี่ยแม่งเล่นตัวแล้วโก3ออกให้กูไม่ได้เลยเหรอนะ ฟิวเปล่า ฟิวว่าเปล่า Give it to me มา ขอเหอะจริงๆโก3แล้วจบเลยนะ Give it to me ครั้งเนี้ย you know มา โก3แล้วจบเลย มาฟิวชั่นขนาดนี้แล้ว Give it to me ต้อง to me เดี๋ยวนี้แหละโก3อ่ะ มันต้องมาแล้วเปล่าวะ โอ้โหต้องให้หมด ต้องให้หมดถึงจะออกใช่ไหมขอบคุณมากเรียบร้อยนะครับคลิปนี้จบแล้วนะครับผม โอ้ยได้สักทีหนึ่งโถ่จะไปยากอะไรวะแค่เนี้ย มันของง่ายๆแค่มึงออกให้กูมันก็จบแล้วแม่ง rotation เมื่อกี้ก็มาอะไรก็ไม่รู้แม่งเลย โอ้ไพคอนเขียว ECA มาเก่งนะแต่ไม่ได้ใช้แล้วอะ ลุงไปยังไม่น่าลุงนะโอเคแต่ไหนๆก็เปิดมาแล้วอะดิก็เปิดให้มันครบ rotation ไปเลยดีกว่าแล้วผมมันจะได้คุ้มๆมาเนาะอ่ะไป แม่คลิปนี้ผม happy แล้วได้โก3แล้วกูโอเคแล้วจริง ยูคุริลินยำชาพิกโลไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยนะอันนี้ ก็ไป แม่งเลย เกลืออีกแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเปิดเก็บ rotation แหละเปิดให้มันครบๆไปนะครับ เกลือก็ไม่เป็นไรแล้วหลังจากนี้เพราะว่าผมได้แล้วนะครับผม โอ้โหแต่ ยับยับเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ โกคูตะย่านสีม่วงยุคไหนวะเนี่ย ยุคไหนครับเนี่ยตัวเนี้ยเก่ากึกเลย ตัวเก่าจะจัดโอ้โห เอาไปกันต่อนะแม่งได้แต่ละตัวที่ผมได้นี่คือไม่ไหวเลยอ่ะ มา คุริลินพิโกโลแม่งไม่มี combination ให้กูอีกแล้ว โอ้โห โอ้โหตู้เกลือชัดๆอะไรครับเนี่ยตู้นี้แม่งเกลือล้วนๆไม่มีอะไรมาผสมเลย แม่ง ได้เมื่อกี้ผมก็โชคดีแล้วไงดวงดีมันเลยได้ถ้าดวงไม่ดีก็คืออย่างนี้แหละชะตากรรมผมนะ โกคูก็อดฟ้าสีโอ้โหและโอเชียนเชลลอนก็มากับเขาด้วยแต่ละตัวโอ้โห กูเห็นและกูเสกแต่ละตัวคือคุณรู้มาแล้วอ่ะดูอันนี้ก็รู้มาแล้วเนี่ยไอ้มาเพิ่มทำไมเฮ้ยโอ้โหแต่ตัวเกมไม่ไหวว่ะแม่งมันเกลือเกินไปนะบางที โอ้โหโกสามมึง ยำชาฮูไฮน ยำชาโกเทน เซ็งว่ะ โอเคซอยยะ2อีกต่างหากแม่งก็เกลือมันก็เกลือขนาดเกลือสุดๆอ่ะอันนี้คือเกลือโคตรสุดไม่มีอะไรเกลือไปกว่านี้แล้วว่ะแม่งตู้นี้แม่งตู้อะไรวะเนี่ย โอ้แล้วเซล โอ้โห เย็ดเค ตู้นี้แม่งตู้เกลือจัดๆเลยอ่ะ โอ้โห rotation ที่2คือไม่ได้เลยนะ rotation แรกยังพอว่ายังได้อยู่แต่ rotation ที่2นี่คือโคตรเกลือ ฮัดจังนะครับผมเส้นทางแรกเนาะ เอ้ยแม่ง กูเซงเลยอะไรวะ ไม่เข้าใจแม่งเอ้ยมันจะเกลือหรอเลยเหรอ ไทคอนอีกเส้นทางหนึ่งนะครับเหลืออีกหนึ่งเส้นทางแล้วไทคอน รอ ECA นะเว้ยไทคอนตัวนี้ผมเชื่อว่ามัน ECA ได้ในอนาคตแน่นอนนะครับผมถ้ามันจะ ECA ได้นะ ถึงตอนนี้จะเก่งอยู่แล้วก็เถอะนะแต่แบบมันก็ไม่ได้ใช้อะไรไงไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ นี่นะครับผมจอมมันปิโกโล โอ้โหคอปปี้แรกซะด้วยเป็นตัวละครที่เก่ามากใช่ไหม มันไม่ใช่ตัวละครใหม่เลยอ่ะผมไม่เคยเห็น art นะหรือตัวใหม่วะ อ๋อก็ใหม่อยู่ก็ใหม่อยู่เพราะว่าเป็น leader ภาค DB Saga เนาะอ๋อก็ใหม่อยู่ใหม่อยู่แหละแต่แบบมันไม่ได้ใช้อะดิ โก3เรียบร้อยนะครับเย้ ลุงอีกตัวหนึ่งอะไรวะเนี่ยลุงอีกแล้วเหรอ อ่ะไปกดลุงนะครับ ยินดีด้วยนะครับผมโก3ตัวนี้ลุงแล้วนะฮะ เดี๋ยวเอา Equipment Critical ใส่ให้ใช่Equipment Key เลยแล้วกันเนาะ Critical Hit Critical Combo Attack Critical Evade เอา Critical Evade ดีกว่าเนาะอ่ะ คี Evade ได้ใช้นะครับผมเพราะว่าร่าง3ของโกคูตัวนี้เนี่ยมีโอกาสหลบด้วยนะ เอาคี Evade ละกันเนาะหรือเปล่ามีอันไหนที่มันเป็น Infinity ไหมคี3หรอ คี3 Super Attack คีนี่ไงคี Infinity อ่ะใส่ไป อันนี้ มี Infinity ไหมเอ่ย มีคีกับหมัดนะครับคีหมัดคีหมัด โอเคเอาคีกับหมัดละกันมีแค่นี้แหละ มีคี super attack คีหมัด5เอ้ยคีหมัด5อันนี้มีโอเค งั้นเอาวันนี้แล้วกันเนาะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับตัวนี้ เบอร์กาโมลุงอีกแล้วโอเคก็ปลดไปนะครับให้มันลุงไปทั้งหมดเลยทุกตัวเนี่ยตอนนี้แม่งเลย โอเคที่เหลือจะเป็นตัวละครที่ผมเก็บไว้ในคลังเนาะ อย่าดูเลยไล่เลยอะควายลงมา SSR ดูตัวละครพวกนี้ที่ผมได้มามันหมายความว่ายังไงกูตันไปหมดแล้วยกเว้นตัวนี้ใช่ล็อกไปเลย โอ้โห แบบตัวดูแต่ละตัวที่กูได้คือแม่งตันแบบตันทุกตัวแบบได้มาแม่งกูก็ไม่ได้ใช้อะดิ มีปุ๋ยไหม มีเปล่าวะ ไม่ เอ้ยมีนี่ มีปุ๋ยแต่เปลืองไม่เปลืองด้วยเปลืองเปล่าวะ ถ้าผมทำ เหรียญมันก็ไม่ได้ ระคายเคืองผมขนาดนั้นนะก็ทำปั้นปุ๋ย UR มาเลยไหมปั้นก็ปั้นได้นะเอาจริงๆว่าถ้าผมอยากจะประหยัดอะประหยัดงบปู่ช่วงนี้ผมก็ใช้ปู่เยอะดิช่วงเนี้ย ปู่ม่วงผมช่วงนี้ผมก็ใช้เยอะนะครับผมก็ จะประหยัดปู่ก็ประหยัดได้นะเพราะว่า นั่นดิ ประหยัดปู่ไหม ไหนๆก็ทำมาแล้วหนึ่งตัวอันนี้ ไป เดี๋ยวทำปุ๋ยมาฟาร์มเดี๋ยวทำปุ๋ยมาให้แล้วกัน มีปุ๋ยให้ก็โอเค จะได้ทำให้นะฮะ เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ไม่มีอะไรทำเลยสิเกมโดคังอ่ะแบบว่างจริงแบบเขาจะว่าเขาเนี่ยอารมณ์ของ player late game เว้ยโดคังไม่มีอะไรให้ทำ <laughs> คือมันว่างมากอ่ะแบบโคตรว่างจนกูไม่มีอะไรทำในเกมนี้แล้วอ่ะ คือถ้าจะถามว่าผมไม่มีอะไรทำถึงขนาดไหนใช่ไหมเดี๋ยวเนี่ย กูนั่งเก็บตัวละครเนี่ย เนี่ยนั่งเก็บตัวละครระดับ R ทุกตัวในละครในเกมเนี่ยโคตรว่างไม่ใช่แค่ R เว้ย SR กูก็เก็บเนี่ยว่างขนาดไหนจนผมต้องมานั่งทำอะไรอย่างนี้แล้วอ่ะคิดดูดูครั้งมันไม่มีอะไรให้ผมเล่นแล้วไงผมก็เลยมานั่งเก็บตัวละครพวกระดับ rarity ต่ำๆแบบ R SR เพราะเมื่อก่อนนะครับผมจะเอาตัวละครระดับ R กับ SR เนี่ยไปแลกเป็นเหรียญป้าบะบะไงเมื่อเห็นเหรียญป้าบะบะผมว่า 370,000เนี่ยก็คือได้มาจากการแลกตัวละครเอา SR กับ R ไปให้ป้าบะบะเลยนะครับผมก็นะมันเลยมีเยอะพอสมควรเลยก็ ช่วงนี้ก็ไม่ได้แลกแล้วเพราะว่าจะลองสะสมดูนะครับผมแบบหาอะไรทำนะครับ <laughs> ก็แม่งคืออารมณ์คนว่างอ่ะกูว่างเลย you know แบบว่างเกินบางที เดี๋ยว reverse ตัวละครโก3นะครับผม เดี๋ยวจัดทีมได้ไหมอยากจัดทีมอยู่เหมือนกันนะว่ามันจะเล่นยังไงนะครับ แต่ก็จะจัดได้แหละชิวๆทีมโก3ไปเลยเพราะว่าคราวที่เรายังจัดใช้ทีมเวจิต้าเล่นเนี่ยทีมนี้แม่งเก่งจริงนะ ลิงก์มันก็ไม่ได้แหละใช่ลิงก์มันทูๆไทยๆนะครับผมก็ เดี๋ยวจะลองหาทีมที่ลงตัวแล้วกันหลังจากนี้นะครับผมก็ ค่อยไปจัดทีหลังแล้วกันเดี๋ยวต้องไปฟาร์มเหรียญนะครับผมแล้วก็ฟาร์มปุ๋ยให้ด้วยนะครับก็มีอะไรให้ทำแล้วก็ตอนหลังจากนี้นะครับผมก็ ถ้าผู้ชมได้โกคูตัวนี้เนี่ยปกติที่เท่าไหร่ก็บอกผมกันหน่อยนะครับผมว่าผมรู้สึกว่าแม่งเกลือมากเลย rotation แรกก็โอเคแหละแต่ rotation ที่2นี่คือไม่ได้เลยนะครับผมแม่งคือเกลือยับเลยเนาะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเปิดตู้ฮิวด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวผมต้องขอตัวไปฟาร์มเพชรกันก่อนนะครับผมงั้นก็ว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ